อ๋อ
10%
ยังดีกว่าคนอื่น
ซับก่อนแล้วกัน
ขอพักแป๊บนึงนะครับทุกคน
ไม่พักไม่พัก พักดีกว่า เรื่องขอเสียงกรี๊ดนะครับ กรี๊ดต่อไป
วันนี้อยากฟังเพลงอะไร
อย่าเพิ่งขอพูดก่อน วันนี้นะครับ เนื่องจากว่าพวกเราก็มา sound check กันตั้งแต่ตอนบ่ายๆใช่ไหมผมก็เห็นว่าแฟนๆบางคนได้ใช้เวลาระหว่างรอพวกเราในการร้องคาราโอเกะ แล้วก็แท็กมานะครับ ผมเห็นนะครับว่าร้องเพลงอะไรกันไปบ้างมีน่ารักน่ารักหน่อย
อ่า
มีแค่เชอร์ไนท์
My Time ป่ะ My Time ด้วยป่ะ
ไม่ทานด้วยเหรอ
ใช่ป่ะ
ผมเห็นสองเพลงพี่นายเห็นอีกวะ
รอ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 
ใครนะครับ มีใครร้องอีกไหมครับ นั่นทางนั้นก็มีนั่นนะครับ
เออ
เก่งอ๋อมีคนนู้นด้วยเหรอครับ ตัวเล็ก โอเค ถือว่าทุกคน ใช้เวลาว่างกันอย่างเป็นประโยชน์นะครับ ก็คราวหลังถ้าไปร้องคาราโอเกะก็เปิดดังๆให้คนข้างๆได้ยิน ชวนกันมาร้องได้นะครับ เพลง PERSES เพราะว่าร้องคนเดียวไม่ไหวจริงๆมันเหนื่อย
บ้าไม่เหนื่อย
ฉะนั้นนะครับวันนี้ เราก็จะมาเป็น
ฮะ
ฮะ
ตัวช็อต
อย่างนี้เขาเรียกว่าช็อตไมค์นะครับ
โอเคครับ ไม่ช็อตด้วยแก
เอาไมค์ช็อต
โอเคครับ ก็ เราจะมาเป็นตู้เพลงให้ทุกคนอย่างที่พวกเราได้บอกไว้นะครับ
ครับผม
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณเลือกแล้ว งานที่เหลืออีก 5 งานนะครับ ไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนแล้วนะครับ อยากเก็บอะไรไว้ดูท้ายปีไม่เปลี่ยนไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็มี That's What I Like ไปแล้วรอบหนึ่ง เพราะว่างานตอนแรกเราบอกมี 6 งานใช่ไหมครับ งานที่สยามเป็น งานที่1เราเป็นงานที่ 1 อันนี้เป็นงานที่ 2 ดังนั้น That's What I Like ไปแล้ว That's What I Like จะเหลืออยู่ 1 โควต้า เพลงอื่นๆจะเหลืออยู่
อ่า
2 โควต้าเหมือนเดิม
อ่า ซึ่งในครั้งนี้เราจะ ให้ทุกคนยกมือนะครับผมสำหรับเพลงที่ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะแบบว่า กะเอาด้วยสายตานะครับผม เออ
ใช่ หรือว่าจะแบบยกไปด้วยกรี๊ดไปด้วยก็ได้แบบ อย่างเงี้ย
แบบสุดเสียง
ลองเลือกลองเลือก
<laughs> ใช่อันไหนเรามาลองซ้อมกันสิ ลองซ้อมยกมือกันสิพี่กิต
ครับ ให้พี่เป็นคนยกมือเหรอ
ไม่ใช่ดิ หมายถึงว่าให้ลองซ้อมกับทุกคน
อ๋อโอเค
มา
ไหนวันนี้ใครอยากได้ That's what I like
โอเคอย่างนี้คือ
เลย
เรานับจากเสียงยกมือนะฮะ
ไม่อยากได้
เอาแต่เสียงมาแต่เสียง
โอเค
อาจจะยังไม่ใช่ได้ What I like
โอเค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 
อ่าใช่ใช่
อ่ะเราเริ่มเลยไหมของจริงเลยไหม
ไหน
ของจริงเลยมา
อ่า
เที่ยวเลย
ฮะผมเหรอ โอเคครับ มาเพลงแรกนะครับไหนขอดูมือคนอยากดู That's What I Like หน่อยได้ไหมครับ
อาจจะยังไม่ใช่
โอเค
โอเคโอเคโอเค
ไม่ใช่นะครับ ไม่ถึงครึ่งห้องนะครับเมื่อกี้
ครับผมครับผม
โอเคมา
ต่อเลยครับอาจารย์
เพลงที่สองคือเพลงอะไรนะครับ
เพลง So Beautiful ครับ
โอ้
โอ้เสียงดังเสียงดัง
ยกค้างไว้นะครับ ยกค้างไว้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเอาลงนะครับ ยัง
เอาละ เห็นทรงแล้ว
ทางนี้มีไหมครับ
มี feel
ทางนี้ก็มี
มี feel มี feel
โอเค
แป๊บนึงนะเหมือนจะเห็นทรงแล้วว่าต้องเพลงอะไร
แต่ว่าเมื่อกี้โซนหน้าก็เรียกได้ว่าเห็นมือกันเต็มอยู่
โอเค หนาแน่น ครับผม โอเคครับเพลงสุดท้ายนะครับ Unholy ครับผม
อันนี้คิดว่า
ยกค้างไว้ก่อนยกค้างไว้ก่อน เออ น่าจะเพลงนี้แหละ
ไม่ต้องค้างหรอก มา
โอเคขอเวลายืด10 นาทีนะครับ
มาเรามาตั้ง pattern จะบอกว่า Unholy -1นะเหลือหนึ่งครั้งแล้วนะ
โอเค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 
เหลือหนึ่งครั้งแล้วนะ
เย้
Unholy ใช่ไหมครับ พี่เซนโอเคใช่ไหมครับ
เปิด
โอเคโอเค
ให้ถูกนะครับพี่
ทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
ออกมา
พร้อมไหม พร้อมไหม
โอเค
โอเค